สวัสดีครับผู้ชมกับช่องไออีเขียนครับขอโทษครับขอโทษเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ผมแอบเล่นมาถึงตรงนี้เลย ครับช่างเถอะครับผมจะผ่านด่านบากอนให้ได้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่ง และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ครับท่านผู้ชม เฮ้ย ว่าข้างไหนครับท่านผู้ชม ข้างนี้คือ อะไรกันข้างสีชมพู อ้าว จึงมี เอาหรือ นี่ก็ วันนี้แน่นอนเลย ผมไม่เจ้าอ้ว What the heck ช่วยผมด้วย What the hell man ฮู้ จุบ โอ้แหลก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 ครับผู้ชม โอ้ แหลกเพราะอะไรเดียท่านผู้ชมบอกผมหน่อย ฮู้ ไม่นะ กลายเป็นอะไรไปเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ ในคิวนี้ตายแน่วัวมาเร็ว จ้า โอ้ ฟอส ผ่านได้ครับ เย้ผ่านแล้วครับ แล้วนะ ตื้อตื้อตื้อก็จะโอ้สีแดงตายแล้ว เอา เม็ด ฟุบตึ๊บตื้อตื้อ ผมจะทำได้ที่จะทำได้เขือก ยอตตตบัว ว้าย ใจหมดตุยก็ตุยวู โอ้ทำไมมันเลี้ยวอ่ะ ตุยก็ตุยแล้วก็ตุย ตุยก็ตุยก็ตุยตุยว่าโถละโทฮารากะทนทนดัสเปียวปะดุยฮารากะบุยชุยสิสตงกะเมียวอานากะสุยกินกินแมวเมียวเมียวกิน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 นูนู ไม่จะกูเหรอ เปล่าเพื่อน โอเค ถึงไหนไม่รู้นะ อะไรนะไม่มีลี่ ตุยก็ตุย หน้าจุ่มขี้ โคน จุ่มขี้ตุยเออ ฟับเฟียบเฟียบ เฟียบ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  เย้ฟุบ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  เยี่ยม ฟึบฟึบ บอด นายชั่ว ว่าฉันต้องไปกินลาบให้ได้ ลาบของอร่อยฟรึกกบาฟรึกกบาว่าเสือฟึก วูโซแมนโอ้ดาโหโฟ โจกะเมียวฮัลลากะตุย มันใครคุณต้องผ่านนาทีได้ภายในอ่ะ ครั้งเดียวคุณต้องผ่านในภายในครั้งนี้ ท้ายตุยกะตุยฮัลลากะตุยโอ้โห ผ่านอันนี้ได้ภายในครั้งเดียวตุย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 เยี่ยม ตุยผมจะผ่านในนี้ให้ได้ภายในครั้งเดียว ง่ายมากตุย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  ผ่านนี้ให้ได้ภายในครั้งเดียวบ้าบะ บอกว่าภายในครั้งเดียวไงผมมีวิธี เลยผม คิดว่าตัวเองอยู่ในรังมด ไกลเกินนะเพื่อน โอเคผมโอ้ ยิ่งก็ยิ่งมีความหมาย วู้ มีความหมายเลยมีความหมาย ว่าตายไงไม่นะ ความหมายแบบนั้นไม่มีจริง มีจริง ฟุตบอล ไฟไฟ ไฟเกิด เอ้าผมใส่หรอ ก็ตุยแล้วกันง่ายง่ายง่ายอย่างนี้ทำไมมันง่ายง่ายอย่างนี้ ง่ายมากตุ้ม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  ตุย ปุ๊บว้าไม่นะ ผมแพ้ได้ไง ไม่หรอกฟุบ ชึบ ฟุบไม่นะ ไปได้ไง ชึบ เอา แพ้ได้ไง จุ๊บ เอาไม่ชม อ๋อ ก็แบบนี้ครับง่ายๆ เอ้า ฟึบฟึบ สองแล้วก็สาม หนึ่งสองและ ไม่ใช่ แล้วก็ฟึบ ฟึบ ก็ประมาณยาวไปเลย น่าจะใช่นะครับ หนึ่งสอง หนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บเยี่ยมชิดเว้ย เอ๊ะ สักครั้งกันเปล่ามันคือยังสติงไม่เอาลูกแพงกูดิตั้ง49 บาท เดี๋ยวปัก กี้ มันเทียบมันกูสนกูจะไม่มีวันตาย โอ้โหโห โอ้โห ตุ๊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  ดูผมจะไม่ใช่นี้ ว่าไปจูดเลย ก็ปุ๊บ ผมจะผ่านได้จริงๆเลย ตุยก็ตุย อะไรทั้ง ฉันไม่ทัน โอ้ ผมตายได้ไงเนี่ย ผมตกแต่งบ้าน นิดหนึ่ง ฉันอยู่บ้านไหน ปาวะเตโตระโตโต อารากาตุตาเบียนตุเตียน เอ้า นึกว่าสีแดงไม่ได้ แค่สี แดงเขาไว้ใจไม่ได้อย่าจำไว้จะใจเลยครับสีแดงไว้ใจไม่ได้ เพราะสีแดงมันคือเลือดสีแดงไว้ ใจก็ตัวแล้วก็ตุยทันตาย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 ตอนแรกผมก็จะยังไม่อัดคลิปนะครับขอโทษนะครับ แต่ก็นึกได้ว่าจะ อัด กว่าท่านผู้ชมจะได้สนุกสนุก ครับ ฮึบฮึบฮึบ จีฮึบฮึบ โอ้ตายดังครับท่านผู้ชม อ่ะเฮ้ยฮึบ อ่ะเฮ้ยมา มันนั่นยัง โอ้ย ว้า มูรา ฮันเน่ ตืบง่ายง่ายง่ายหายหายหาย ตีกระจุกจุกจุกกระจิกระจี บัว เฮ้ย สีนั้นนั่น บัว ขอกับแดงมัน รีพอร์ต ดีนี่รีพอร์ตอ่ะ ว่าแต่ มันยากอะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ท่านผู้ ชม โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ เอ้า โอ้ยเริ่มจะปวดหัวแล้ว เดี๋ยวผมตัดผมเสร็จแล้วครับ มันอาจมีคำหยาบหน่อยแต่ผมมันจะเป็นจริง มันเนอะแบบนี้ไงครับมันตก แบบนี้ แบบนี้กันเลยครับตกปั๊บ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  ปึ๊บเดี๋ยวจุ๊บปุ๊บ พุทธานนารูโตะ ซาสึเกะ นารูโตะซาสึเกะ นารูโตะซาสึ นารูโตะซาสึ นารูโตะซา นารุ นารุโตะซาสึเกะ นารุโตะ ซาสึเกะ นารุ นารุ โตะซา สึเกะ ซาสึ เกะ อ้าว นารุโตะ ขอผมข้ามทิ้งครับมันยาก ซาสึ ซา สึ เกะ นา รุ โตะ ซาสึเกะ จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวมาใหม่ EP 2